เล่นตัวแคมป์
ขี้โกง
เอ้ยเราเราเล่นหนังนี้ไปยังวะ
หมดเลยอะ
เล่นมันเล่นไก่ยศดาวไปไอ้เหี้ยทีนี้
อย่าง แล้วเนี่ยยันดา
<laughs> เออไอ้สัสกูแทบไม่ได้เดินเลย
All right, let's move out.
แต่ปืนปืน
กู หน้าเนอร์บี้ไปเลยไอ้สัส
ผมบวกแล้วกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราดูเชิงกันดิเผื่อมันช่ำแล้วหน่อยเนี่ย ผมเป็นตัวฟรีเหมือนเดิม
ที่อยู่ซ้ายนะ เออ ตาย ได้
ไอ้ยาวเงียบจังวะ
มีตัวมั้ง
ยาวเงียบจังวะ
อ้าวเอ้ย ข้างบนข้างบน
คาเฟ่เหรอคาเฟ่คาเฟ่เหรอ
ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
เลือดเหลือสามมาวางวางวางเลย
วางวางบีเลยนะ
ข้างหน้าข้างหน้า
วางนี้เลยดีกว่าช่วยด้วยผมเลือดผมจะ
วาง
ไอ้เหี้ยหน้าเด้งด้วย
Bomb has been planted.
วางบีเด้อ
ผมว่าแม่งไปยาวแน่
ไปยาวมีผมกับพี่โอ๊ตอยู่
มันจะมาทางเอป่ะวะ
โอ้โหมันอยู่ข้างล่างคาเฟ่ด้วย
พี่โอ๊ตรอดีกว่าพี่โอ๊ตผมว่าเราซุ่มรอดีกว่า เพราะผมเลือดเหลือสามเลยไง
เฮ้ยพี่โอ๊ตไหวอยู่พี่โอ๊ตเป็นคู่ยิงได้
มาละมาละ
ทางไหนทางยาวเหรอ
ไม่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 
ผม
มันเข้าตรงมันไปทางกองแก๊งอะพี่หน้าพี่อะ ไม่ไม่ไม่เออจากตรงนั้นอะ
อยู่ซ้ายมือพี่อะไปละไปละ
มันอยู่ที่
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
วางที่วาง
สวย
ที่แรงจัดนะโดนไม่กี่เม็ดเอง
มันยิงหัวพี่
Mission success.
เอ้ยผมว่าถ้าเล่นบุกไวเราได้เปรียบ
All right, let's move out.
บุกไวได้เปรียบเหรอผมไม่เคยบุกไวเลยดิด่านเนี้ย
ใช่ใช่มันเป็นมันเล่นปืนแคมป์หมดเลยถ้าดูดี
แต่มันไม่ค่อยยาวนะยาวเงียบ
คาเฟ่ คาเฟ่ตาย
เชี่ย
กลางอยู่กลางอยู่กลาง
เจ็บนะ สวยสวย บีว่างนะบีว่างนะ
เฮ้ย
ข้างบน
คาเฟ่เว้ย
อยู่ไหน
คาเฟ่ตายสวย
เราบุกไวได้เปรียบบุกไวได้เปรียบรู้แล้วรู้รู้ทิกแล้ว
บุกไวได้เปรียบโอเคโอเคโอเค
มันทิ้งบีไว้หนึ่งอ่ะ
Mission success.
Okay, let's go.
ไม่ถ้าเราบุกไวเราได้เปรียบ
นะพี่โอ๊ตเขาก็ทิ้ง
ปืนมันเป็นปืนแคมป์ไงมันเล่นระยะไกลไม่ได้
ตอนนี้พี่โอ๊ตเขาทิ้งกูแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
พี่โอ๊ตทิ้งกูแล้วไม่เป็นไรพี่เล่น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 ก่อนเล่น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 ก่อน
เอาเดียวเอาเดียว มาที่วางเติมไง
ระวังระวังไปเลยไปเลยไปดีเลย
โดนระเบิดผมสองโดนระเบิดผมสองบนข้างบนกับคาเฟ่
ระบนเข้ามาเลย
เอ้เอ้มันมันออกกลางออกกลางออกกลาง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 
อยู่กลางรอรอรอ ไปวางไปวาง คนหนึ่ง รอรอ
กลาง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 เดินแล้วกลางจะเข้าบี เนี่ยจะจะมาทางหน้าพี่เนี่ยพี่โอ๊ตมาแล้วเสียงเดินแล้วซ้ายมือ
Bomb has been planted.
สวย
เออว่ะจริงเว้ย
Mission success.
รอบนี้มันน่าจะ
ว่ามันน่าจะกันยาวแล้วล่ะ
เนี่ยเขาก็ทิ้งกูอีกแล้วพี่พี่พี่โอ๊ตอะ ดูดิ เสียใจว่ะ
อ้าวกูทิ้งปืนอีกอ้าวไอ้เหี้ยล้วน
โลกเฉยอะ
แบบนึงอยู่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 ห้อง เอ สอง
เดี๋ยวผม
อยู่สองอยู่สองนั่นแหละข้างบนข้างบนข้างบน
เหี้ยโดน โอ้ใน
เหี้ยเอ้ย
อ่ะอย่าอย่าไปบวกอย่าไปบวกกับมัน
ไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดพี่ไม่ต้องวัด
อุ้ยเหี้ยบีหนึ่ง
บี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 
เข้ากลางแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะเข้ายาวเมื่อกี้
โดนระเบิด
ไม่เป็นไร ได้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 อยู่ได้อยู่บัตรบัตรยิงโดน มันยังเดินอยู่ ล่าง
ยังไง
นี่ลูกหมดพอดี ระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า ตัวนี้ซากปะวะ
รอเลยนะ
มาเจ็บปะวะตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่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 น่าจะโดนยิงนะเนี่ยคอยบอกอะว่ามันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยกองแก๊ง
เนินหรือเปล่าวะ
เอ้ยมาทางอุโมงค์ปะ
กองแก๊งกองแก๊ง
เหี้ยเลือดเต็ม
ยิงไม่ทันเลยเฮีย ที่ยิงทันนะ ไหว
Mission fail.
คือถ้าเราวิ่งยาวอะพี่ไม่ต้องไปบวกกับไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างบนก็ได้นะผมว่าเราเสียเปรียบมัน
คือเราต้องปาระเบิดยัดคาเฟ่ไว้ก่อนเว้ย คาเฟ่มันออกปาดแน่ เห็นปะ
เอียโดน
Headshot. Double kill.
เข้าคาเฟ่ข้างหลังมา
ตายสองคาเฟ่ตาย
ออก
ทางขึ้นเอตายหมด ตอนนี้ กูรักวางเอก่อนละกัน
คนไม่มีใช่ไหม
บนไม่มีพี่ ยิงบนตายไปแล้ว
ไอเสียงอยู่ยาว
เชี่ยเอ้ยอยู่บี
Bomb has been planted.
วางเอเลย
วางแล้ว
พี่ไปเลยพี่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 ว่าไปเลยผมเฝ้าอันนี้ให้
น่าจะเจ็บอยู่นะ
ผมคนละทางเลย
ทางผมแม่งไม่น่ามาว่ะ
โอ้โหไม่ทันหนูเลย
<laughs> หนูเล็กแม่งเปิดโหมดก๊อตแล้ว
Mission success.
หนูเล็กแม่งเดินยัดยับเลยอะ
มันทิ้งบีไปสองนะ
เราแค่ยิง เอ บนตายกับกลางอะแค่นั้นอะจบเลยทุกอย่าง เฮ้ยตอนนี้ บี บี ออกซ้าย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 
มันเข้าไปแล้วมันโดดไปขวา
เชี่ยเอ้ย
บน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 
บี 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 บี
แล้วล่างล่างเออ ผมว่าเอนะรอบเนี้ยลงวางเอ วางเอวางเอเลย
วางดิ หน้าผมมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
องดู โมง
Bomb has been planted.
กองแกงกองแกงกองแกง
กองแก๊งกอง
Double kill.
เนี่ยให้ให้บาสให้บาสดูซ้ายให้รอฟัง มันมาก็
โมงปะ
เฮ้ย
เฮ้เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้
Red team win.
รีเฟกว่ะโคตรจ้าบอ่ะ ของจริง